遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
ยิงโชว์ของเลยพี่
เดินพี่เดินมาหากูเดินมาหากู น่าสร้างใหม่ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
สองสองสอง
สองใหญ่สองใหญ่ มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
หนีแล้วหนีแล้ว
เอาไป
อะไรอ่ะ
วิ่งไปแปะวิ่งไปแปะมันวิ่งไปแปะมันวิ่งไปแปะมันเดี๋ยวกูดูผลงานกัน นี่แปะมันนี่แปะมันนั่นแหละ
<laughs> กูมาแล้ว
แปะมันแปะมันพี่แปะมันเลยเนี่ย
เฮ้ย
เออ
อ๋อ
ไปลากไป
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเลี้ยงติด
ดูดิ
ลากเขาอีก ไอ้จูเนี่ยกูโดนลุม
ฮัลโหลใครแม่งพูดในท่อแป๊บวะ
ใครวะ
เอาอีกดิเอาอีกดิมันระเบิดจุดเกิดอีกดิ
ฮัลโหลน้อง
กูอยู่นี่มึงวันนี้ดิระเบิดอยู่กูอยู่นี่ไปนี่
มันต้องมาตอนนี้เหรอ
กูแปะเอาเมื่อกี้เนี่ยมานี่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 มาแล้วมึงคอนเทนต์มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิพี่ชีพพี่ชีพ
มาแล้วมาแล้วกูกด เฮ้ยไกลยังอ่ะ
เฮ้ยแต่มันรู้ไง กูดูเดินแปะมันเนี่ยเดินแปะมันไอ้เนี่ยตัวท็อปเลยพี่ไอ้ลายสักอะลายสักอะ
สวัสดีครับ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ้าวทำไงอะอ้าวเอาลุด
อ้าวเอามันออกไปเลยเหรอ
เอาเดินไปเดินแปะมันพี่เดินแปะมันนั่นแหละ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 
โอ้จะบ้า
จะบ้าจะบ้า
เพิ่มเสียงกันเพิ่มเสียงกันไอพี่มาถามพ่อกู
ใช่เหรอด่าพ่อเหรอ
ขอโทษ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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองหนดีกว่าเฮ้ย
ไม่ใช่การทุกคนขอโทษ
เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูมัน
เดี๋ยว
เห็นแท็กกูมันเห็นแท็กกู
หายตัวได้ไงอ่ะ
มันเห็นแท็กกูมันเห็นแท็กกูอ้าวไอ้น้อง reset เลย ไอ้
ขอโทษจริงขอโทษกูขอโทษ
พี่เดี๋ยวพี่มันนี่
ไอ้ยี่นั่นหายตัวได้ไงมันบอก
เฮ้ยมันรู้นะโอ้โหเยอะกูเหอะพิมพ์
ว่าไม่หนุกเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเลย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
อ้าวเมื่อกี้กูโดนด่าพ่อรอบนี้กูจะโดนด่าแม่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งยาววิ่งยาว speed speed
หาคน
หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย มันพูดก็เอาคนพูดนะเอาคนพูดนะ
ได้ได้ได้เฮ้ยพูด
มองดู เฮ้ย อ๋อสงสัยอ้าวสงสัยพี่หลังสงสัยพี่ สงสัยมึงอะเนี่ยไอเนี่ยเอาดิ
อ้าวสงสัยนี่ไปด้วย
นั่นแหละ
สวัสดีครับผมครับ
กันเลย เอาไปให้หมด What is that?
อ้าว ไม่หลุดวะ
อ้าว
อ้าวทำไงอ่ะ
อ้าวพูดมาไม่ได้วะนี่ไง เฮ้ยเอาผู้หญิงข้างบนดิศิลปะคือการระเบิดแล้วกู
เออว่ะชอบว่ะชอบเสียงว่ะไอ้เหี้ยเสียงจักจี้หูว่ะมันนี่ไปอยู่เฉยอยู่เฉย ดูไปให้
พี่เขา
เฮ้ย
ไปเลยพี่
พี่ครับ
<laughs>
พี่ครับ
อ้าว
เฮ้ยกูโดนเกียร์นะ
<laughs> แล้วขามึงสั้นนะพี่มึงเดินไม่ได้
<laughs> กูโดนเกียนกูโดนเกียน
อ้าวทำไงอ่ะ
ช่วยด้วย
ทำยังไง นี่ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
พี่โกโนโกะทำอย่างนี้ไง
จิโกโนโกะ
พี่เก็บดิข้างหลัง
อีกรอบไปละ
เออ
ไอ้
<laughs>
เฮ้ยพี่แล้วพี่
อ๋อ เรียบร้อยพี่มันเอาระเบิดไปแล้วพี่มันเอาระเบิดไปแล้วพี่ระวังมันวิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ววิ่งหนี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 
เลย
มันทับมันทับ พี่ระวัง
ไม่กลัว
พี่ระวังพี่ระวัง ระวังพี่ระวังระวังนะมันแค่มันเอามึงแน่มันเอามึงแน่พี่กระโดดหลบกระโดดกระโดดกระโดดไว้กระโดดกระโดดกระโดดด้วยเออ พี่โดน พี่โดน
จะมาเป็นอย่างนี้มาแค่
นี่ พี่เฉยเดินไปดิพี่เดินตรงไปตรงไปตรงไปนั่นแหละขึ้นไปเดินไปเดินไปเดินไปเลี้ยวขวาคนอย่างเยอะเลยคนอย่างเยอะเลยคนอย่างเยอะเลยเดินไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขึ้นไปขึ้นไปเลี้ยวขวาเลี้ยวไปเลี้ยวขวาเลี้ยวไปนั่นแหละนั่นแหละจังหวะนั้นแหละ โดนด่าพ่อโดนด่าพ่อแล้วแหละบอกว่าอะไร
มันด่ากูอีเหี้ย มันด่าพ่อกูด่า
ใช่เหรอ
จี้ใจเย็นดิ
บอกเอาอีเหี้ย
ทำไรอ่ะ
ทำไรไปกับกู
เฮ้ยหยุดดี พี่ช่วยด้วย
ทำไร
เฮ้ยหยุดดี
พี่อยู่เฉยพี่อยู่เฉย
โอ้ยกวางคาบอมกวางคาบอม
พี่มึงเห็นต้องหันหลังไปหันหลังไป
เอามันเดินชนกูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่มึงเห็นขวาบนป่ะที่มันยืนอยู่เป็นกลุ่มๆมาเห็นป่ะตรงนู้นป่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละพี่เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป
กูอยากใส่ soundboard ว่ะแล้วก็ใส่เสียงนั่ง
เดินไปเดินไปไม่ดี <laughs> มันรู้ตัวมันรู้ตัว
เฮ้ยมันไปไหนมันไปไหนมันไปไหน
มันรู้ตัว
เฮ้ยมันมองเห็นกูแต่ไกล
มันรู้ตัวมันรู้ตัว
มึงไงเนี่ยเอาออกไปดิ ไอ้
น่ะตรงนู้นพี่ตรงนั้นตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พี่มันกำลังหนีพวกมึงอยู่
เฮ้ยทุกคนผมมีกวางคอนเทนต์มา
เฮ้ยเฮ้ยมันถอนหายใจ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่นี่เดี๋ยวให้มึงเป็นล่ามมึงเดินตรงมามึงเดินตรงมามึงเดินตรงมา ล่ามมันแปลเอาไว้แปลภาษาดิไอ้เหี้ยเดินมาเดี๋ยวให้มึงรับปราบแทนกู มานี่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  เฮ้ยอยู่เฉยพี่
อย่าอมไม้ดิ
พี่มึงนะ พี่เดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่นอะไรวะพี่บ่นอะไรวะ
บอกอ้าวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
หีมาระเบิด
ยาวชอบยาว
แอดมินเซิร์ฟ
แอดมิน
ตายได้ไง
เฮ้ยพี่แอดมินพี่รุ่นใหญ่ปะเนี่ย
โดนผมแน่โดนผมแน่
พี่มองหน้ามันพี่มองหน้ามันดิ ไอ้เหี้ยกูคูชื่ออะไรวะ
แอดมินเหี้ยทำเสียงหล่อด้วย
โอ้โหผมโดนหยุดเวลา
เรียบร้อยนี่พี่ดูพิมพ์นะ
กูไม่ไหวเลยกูกลัว
โดนรถตู้ขับเด็กว่ะ
ใครส่งใคร
อ้าว
ได้
วิ่งกันหน่อย
รอกันหน่อยดิพี่รอกันหน่อย
พี่หนูอยากขึ้นมั่งอ่ะหนูอยากขึ้นมั่งอ่ะพี่
โดนแล้ว
พี่หนูขึ้นหนูขึ้นด้วยขึ้นด้วยพี่ขึ้นด้วย
เดี๋ยวกูโดนจับแล้ว
ไปกันหมดเลย
กูคามุยเลยคามุยเลยเอาไปหมด
ว่าผมไปนอกแมปไหมพี่
ดูดินะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอยู่เฉยพี่ว้าวไปแล้วแมป
ผมว่าเพิ่งไปเมื่อกี้
บอกก็รู้ดิ
นี่
บอกก็รู้อ้าวเชี่ย
บอกเขารู้
นี่
พี่ไม่ใช่ผมพี่
นี่ไงโดนหนี
โดนหนีพี่เดินตามไปดิพี่เดินตามไปดิ
กูจะบ่นคุยอะไรแล้วกูออกหนีได้ปะ
เอาเหรอเอาดิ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 
อีกแล้วอ่ะ
เอาดิเอาดิ
บ่น
โหแอดมินมันพูดแล้วอ่ะ
ว่าอะไร
แอดมินพูดแล้ว
มันบอกว่าบ่นคุยอะไร
กูเริ่มนั่ง
เฮ้ยกูพิมพ์คำว่าได้แล้วมึงก็กดเลยได้ไหมรถตู้อ่ะอยู่คนรู้ว่าได้อ่ะ
เขียน
ตัน
นี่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 เนียนเนียนเนียนหน่อยเนียนหน่อย
ไม่เลยได้ไหมครับ
เนียนนี่นี่เดี๋ยวกูเขียนให้เขียนให้
ยาราผมไม่เคยดูเลยเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ดู
พี่เขียนไปพี่เขียนไป
คุณหน้าแต่ไม่คุ้นเรื่อง
เขียนเขียนพี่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 เขียน
เออเสียงมันนี่แหละเพลงมัน
เขียนเลยเออเขียนใส่เลยเขียนใส่เลย
เต็ม TikTok เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าใครฟิเซอร์
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้โล่งเหรอ
วิ่งหนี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 เห็นไหมแต่กลัวของให้กันกูแปะระเบิดไม่ได้ปะเอาแปะได้ละเดินหาเหยื่อ
ไม่ใช่อีผู้หญิงเขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาไม่ใช่
เออ
เขาเรียกว่ารถ
นั่นแหละนั่นแหละ
เด็กจากฟ้าฟ้ามา
ฮะจ่า
สายลับ
ใครกรีดอะไร
กรีดแล้วเสียงหายได้เฮีย ปีเขียนฟีด1 2 3ดิ1 2 3 4อ่ะ
พี่
เออเนียนอ่ะก๊อปแล้วก็ไปเขียนเนาะ
คุยกันดีๆก่อนพี่
นี่ไงเออนี่ไงที่กูเขียนให้อ่ะ
พี่
เออกูรอพี่อยู่เพื่อน
ชิโกโรกุโรตันตันขอโทษครับ I apologize เฮ้ยอ้าวคำสั่งอะไรอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โดนไม่ใช่
เอาลาก่อน
ลาก่อนเอาลาก่อน
กรีดที่ไม้ตัดเลย
ออกพี่ออกดิออกดิโอ้ยโอ้ยโอ้โห
คิดอะไรวะน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหูแทบแตกไอ้เหี้ยอะไรกันหน้าอะไรขนาดนั้นวะ
เอสุดโหดเลยเด็กอะ
โอ้โหเซ็ตค่ะไอ้นี่ตรงนี้พูดเยอะตรงนี้พูดเยอะนี่
ใครพูดเยอะไหน
ที่มาจากภาคไหนกัน
แปะมันทีแปะมันที่เฉยเดินไปแปะมันดิ
ที่มาจากกมอะไรอะกทมนี่กทม
อะไรเนี่ย
กทม
วิ่งหนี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 
เกินไอ้เหี้ยโปไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัส
โอ้ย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 อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวไปหามันตัวท็อปเลยตัวท็อปเลยไอ้เนี่ยเออนักเรียนอ่ะเออ
อันนี้
มันจะหยุดกี่โมงวะไอ้เหี้ยมันจะหยุดกี่โมง
พี่มีเพื่อนมีเพื่อนเอาอุ้ยด่าแม่แล้วว่ะ
กูด่าเป็นภาษาใต้
เอ้ยเอาดิเอาดิแต่มันแปะมัน
อุ้ย
หยอกหยอกหยอกกูตายเป็น
ภาษาใต้
ไอ้เหี้ยมันบ้าเลยแป๊บนึงกูอัดคลิปก่อน
เออนี่แหละกูชอบ
อัดคลิปแล้วนี่ผมอัดคลิปคุณอยู่นะคุณรู้ไหม
มีดีมึงมีดี
ไปดิ
เอาบ้าแล้วบ้าแล้วไอ้เหี้ยบ้าแล้ว
พี่หนีพี่หนี
ไม่ทำไม่ทำวิ่งหนีไม่ทำวิ่งหนีวิ่งหนีไม่ทำไม่ทำ
เฮ้ยทำไมมีสองคนเลย
มึงขึ้นยาก
ถามบ้างถาม
เดี๋ยวเหี้ยอะไรมึงไงโง่
เฮ้ยเฮ้ย
แค่นี้มึงไงควาย
โอ้โหเสียงอ้วนจัด